Ready, go!
ダイヤモンド。
A バッシュ。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่ในเกม The King of Fighter All Star นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารตัวละครกันนะครับผมซึ่งรายการนี้ก็ไม่ได้ทำมานานมากๆแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่ได้แบบว่าลงแบบได้ลงแต่แถบชุมชนนะครับ แต่อันนี้ก็ มาทำให้หายคิดถึงกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่หายไปนานนานนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อัปเดตข่าวสารลงแถบชุมชนอยู่เหมือนเดิม แต่อาจจะไม่มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาลงและนะครับ นะก็ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะมาวันพรุ่งนี้นะครับ หรือไม่ก็มะรืนนะครับ เพราะว่า ในเซิร์ฟญี่ปุ่นมันบอกว่าอีก1วันนะครับ ที่มันจะมานะครับผม เรามาสรุปคร่าวๆกันนะครับผมนะสำหรับคลิปล่าสุดนะครับที่ ไอหน้าคิสลินเนี่ยได้ปล่อยออกมานะครับ ก็คือเป็นการสัมภาษณ์นะครับ ก็ไม่เชิงสัมภาษณ์นะครับ มันก็เป็นแบบว่า คุยกันนะครับ เรื่องการอัปเดตของตัวเกมนะครับ ว่าจะมีระบบอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ นะอย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นระบบหอคอยนะครับ เป็นระบบหอคอยแบบใหม่นะครับ ที่จะคล้ายๆกับหอคอยแบบเก่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะค่อนข้างจะ hardcore ตรงที่ว่ามันจะมีหลอดเลือดอยู่ข้างบนเห็นไหม นะครับ ถ้าเกิดว่าหลอดเลือดข้างบนเนี่ยลดเนี่ย มันก็จะลดไปตลอดนะครับ จนกว่าตัวละครตัวนั้นจะตายนะครับ สมมติเอาเขาเคียวเยลลี่โกนินมานะครับ คุณก็เล่น3ตัวละครนี้จนกว่าตัวละครนี้จะเล่นไม่ได้ก็คือตายนั่นเองนะครับ อย่างที่2นะครับ เท่าที่ผมเดาเนี่ยเมื่อผ่านด่านนะครับ มันก็จะให้ buff มา1 buff นะครับก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีที่เท่าที่ผมดูก็ โจมตีให้กับสายสีนั้น 5% หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะก็ต้องรอดูกันอีกที ก็ เท่าที่รู้เนี่ยก็คือ ต้องเพิ่ม buff แน่นอนนะครับ เพิ่ม buff แน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือ ด่านนะครับผมเขาก็พูดประมาณว่าเนี่ยเกี่ยวกับด่าน พวกด่านสามมิติ map นะครับนะก็จะมีอะไรลูกเล่นมากขึ้นนะครับ แบบว่ากราฟิกมันก็จะดีขึ้นนะครับ แบบว่ามีอะไรขยับหลังฉากอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะทำให้เราดูแบบ มีแบบลูกเล่นในการเล่นกับด่านมากขึ้นนะครับ นะ นะครับ แล้วก็มีการออกแบบมอนต่างๆนะครับ ที่มันจะเป็นรูปมดๆเห็นไหมนะครับผม นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครลับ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 มากเลยนะครับ ที่ ทางผู้พัฒนานะครับกำลังออกแบบก็คือ Nameless นะครับ Nameless เห็นไหมคือแขนเป็น Nameless เลยนะครับ นะอันนี้คือการันตีนะครับว่าตัวละคร Nameless เนี่ยมันจะมานะครับในรูปแบบโฉมใหม่นะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ อาจจะเป็น SS BS อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะมาในรูปแบบ แบบไหนนะครับนะก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ คอนเทนต์ภายในอนาคตนะครับ ก็จะมีการ พัฒนานะครับระบบ story และคอนเทนต์กิลนะครับ ได้เล่นจริงก็ไม่รู้ปีไหนนะครับ อันนี้ผมแปลจากกลุ่ม Facebook นะครับของคุณบอยนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ ที่เอาของเขามาพูดนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ <laughs> เพราะว่าผม เพิ่งตื่นขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้แบบ มานั่งแปลเลยนะครับ โอเค ช่างมันนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็มาทำคลิปให้หายคิดถึงแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็รอดูการอัปเดตได้เลยนะครับ แล้วก็ live stream ผม live stream แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ